อ่ะ มา ลุยกันเลยนะฮะ คราวนี้มีพวกเราเนี่ยอยากรู้ว่าวิธีการทำ Canva แบบแบบเร็ว นะฮะ เออ มันจะเร็ว มันจะเร็วขนาดไหนนะฮะ จริงๆอ่ะมันมีมันมีเทคนิคอยู่นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่า ตัวอย่างที่อาจารย์ทำประมาณสามนาทีเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ อ่าสำหรับคนที่อ่าอาจจะเคยจับ Canva มาบ้างนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้นานแล้วนะ หรือใครอยากเป็นแบบฉบับรวบรัดเลยดูคลิปนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างอาจารย์ลองกดให้ดูนะฮะ อ่านี่เป็นวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการโรงแรมนะฮะ อันนี้ลองทำให้ดูเฉยๆนะครับ ไอตัวอักษรข้างในเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นเรียกว่าเป็น template ของ Canva นะครับ อ่า เดี๋ยวอาจารย์กดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เห็นไหม มาละ อ่า มีสารบัญมี รูปภาพนะฮะ อ่า เอฟเฟกต์อัตโนมัติหมดเลยนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ เอฟเฟกต์แบบนี้นะครับ อ่า ค่อยๆยุบเข้าไปเนี่ย ภาพประตูเนี่ยค่อยๆยุบเข้าไปนะครับ เห็นไหม อ่า เป็นแบบนี้ อ่า แบบสามร้อยหกสิบองศาสไลด์ไปเรื่อยๆ แบบนี้ทำยังไงนะฮะ <coughs> อ่า เดี๋ยวฉบับรวบรัดมีสอนนะฮะ ตอนนี้เลยนะฮะ อ่า หรือจะเป็นแกลเลอรี่แบบนี้นะครับ ใส่วิดีโอเข้าไปก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ อ่า นี่ใส่วิดีโอเข้าไปกด play ได้เลย อ่า กด play ได้เลยแบบนี้ อ่า พอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ ไปต่อครับ อ่า หรือทำเป็นกราฟ เป็น คิว อาร์ code ได้หมดเลยนะฮะ หรือแม้กระทั่งใส่ map เข้าไปใน ตัว Canva นะครับ อ่า ซึ่งสามารถซูมได้นะฮะ เห็นไหม อ่า เป็น map จาก Google เลยนะครับ อ่ะ มาดูวิธีการทำกันดีกว่านะครับ ว่าทำอย่างไรนะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มกลับไปตอนต้นก่อน ตั้งสติดีๆนะครับ เดี๋ยวจะพาทำแบบฉบับรวบรัด แป๊บเดียวเป็นนะครับ <coughs> ตรงล็อกอินเนี่ยผ่านเลยเนาะ เพราะว่าพวกเราน่าจะล็อกอินได้อยู่แล้วนะครับ อยากทำ Presentation เราเลือกไปเลยครับ Presentation ตรงนี้ครับ ปึ๊บ อ่า กดเข้าไปนะฮะ อ่า มันจะพามาที่หน้าว่างๆอยู่นะครับ หลักๆเนี่ยเราจะใช้แท็บเมนูซ้าย มันอยู่ตรงดีไซน์นี่แหละครับ ดีไซน์เนี่ยคือหัวใจสำคัญ PowerPoint จะสวยหรือเปล่า สไลด์จะสวยหรือเปล่าอยู่ตรงดีไซน์นะครับ วิธีการง่ายๆเนี่ยเราเอาเมาส์ชี้ไปครับ เอาเมาส์ชี้ไป อาจารย์ใช้ Canva ฟรีด้วยนะ ไม่ใช่โปรด้วย ฟรีเลย Canva ฟรี อ่าเห็นไหมเราเมาส์ชี้ไปมันจะเห็นตัวอย่างมาครับ สังเกตว่าบางตัวเนี่ยมันจะเป็นนิ่งๆ ถ้าเป็นตัวนิ่งๆเนี่ย ไม่มีตัวหนังสือขยับเนี่ยแสดงว่าเอฟเฟกต์มันน้อย อ่า ตัว Pro เราก็ไม่ต้องไปยุ่งมันนะ ตัว Pro มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เป็นแบบ อ่า มีมงกุฎนะ มีมงกุฎเราก็ไม่ไปยุ่งมันอยู่แล้วนะฮะ อ่า ลองชี้ชี้ดูครับ เนี่ยมันจะมีเยอะเลย บางตัวก็เอฟเฟกต์กระจุยกระจายเลยนะ มันมันมีเยอะนะครับ เราเลือกดีๆ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญนะครับ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกมันตัวหนึ่งนะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เอาตัวแรก ตัวแรกที่อาจารย์ใช้ไปล่าสุดนะ มันชื่อว่า Portfolio จริงๆพิมพ์เอาก็ได้นะครับ ถ้าเราจำชื่อมันได้เนี่ยก็พิมพ์ไปเลย Portfolio ครับ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมดไอ้ Presentation ที่เกี่ยวกับ Portfolio เนี่ยนะครับที่อาจารย์ใช้เมื่อกี้คือตัวนี้นะครับ ก็วิธีใช้คือกดเข้าไปตรงๆเลย มันจะให้ตัวอย่างมาครับ ตัวสไลด์ปก เห็นไหมครับ สไลด์ปก สไลด์สารบัญ สไลด์นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะหยิบมาใช้ไม่จำเป็นต้องเรียงนะครับสมมติอาจารย์ต้องการปกปุ๊บ อ่า ต้องการปกนะครับ อ่า ปก เปลี่ยนตัวหนังสือก็คือเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์อะไรเพิ่มไปก็ได้นะฮะ อ่า พิมพ์อะไรเพิ่มไปก็ได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมเอฟเฟกต์มันจะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ อ่า อยากได้สไลด์ที่สองดึงลงมาครับ อ่า ดึงลงมาใส่ มันจะได้แบบนี้ แล้วเราก็แก้ แก้ได้เลยนะครับ อยากจะ test ทดสอบดูให้เรากด preview ข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า present full screen เป็นลูกศรแบบนี้นะฮะ อ่า เป็นลูกศรทะแยงมุมแบบนี้แล้วก็กดไปเลยปั๊บ อ่า มันก็จะขึ้นมาลองเดินหน้าถอยหลังดู อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันก็จะเป็นเส้นๆวิ่งไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า แบบนี้ โอเค ถ้าอยากเปลี่ยนครับ อยากเปลี่ยนภาพตรงเนี้ย เนี่ย อ่า เราอยากเปลี่ยนภาพตรงนี้ให้เรามาที่ง่ายๆเลยนะครับ element ครับ อ่า หลักๆอยู่แค่ตรงนี้แหละครับ design กับ element เนี่ยหลักๆ วนไปวนมาอยู่นี่แหละครับ อ่า เราก็เลือกไป element นะครับ องค์ประกอบ อยากได้ภาพอะไรเราไม่ต้องไปเซฟภาพลงมาในเครื่องนะครับ ค้นเลยครับ ค้นจากตรงนี้เลย เช่นอาจารย์อยากได้ภาพ อ่า สระว่ายน้ำแล้วกันนะครับ swimming pool อ่า swimming pool ก็กดเข้าไปครับ เนี่ยมันก็จะมีภาพให้เราเลือกใช้อยู่เห็นไหมครับ วิธีใช้คือทำแบบนี้นะ ง่ายสุดละ ลากไปใส่ตรงที่เราต้องการเปลี่ยนรูปครับ ลากไปใส่ โป๊ะ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนแล้วนะฮะ อยากกลับไปตรงสไลด์เดิมเพื่อเติมสไลด์สามครับ ไปที่ดีไซน์เหมือนเดิมครับ โป๊ะ ไปเอามาอีกสักรูปหนึ่งอีกแบบหนึ่ง เอาเป็น อ่า ตัวนี้แล้วกันนะฮะ สมมติว่าอาจารย์เลือกเป็นตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ ก็ดึงมาใช้ครับ ดึงมาใช้ อยากเปลี่ยนรูปข้างในทำยังไงครับ เหมือนเดิมครับ Element ครับ อาจารย์อยากได้รูป hotel ครับ โอเค ดึงจับยัดใส่เข้าไปเลยนะครับ ลากแล้วยัดใส่เข้าไป เห็นไหมฮะ เอฟเฟกต์มันจะได้มาด้วย อ่า มันจะได้เอฟเฟกต์ติดมาด้วย โอเค ยัดใส่ไปสองที่ครับ ลอง play ดูครับ อ่า เห็นไหม มันก็จะได้เอฟเฟกต์ติดมาด้วยเลยนะครับ ถ้าอยากได้สไลด์ที่สี่ก็เหมือนเดิมครับ ดีไซน์ครับ หมุนลงมาครับ เอาเป็นตัว ตัวนี้แล้วกันครับ ลากมาใส่ครับโอ้ อ่า สังเกตดูตรงนี้ครับ เวลา preview เนี่ยนะ เอฟเฟกต์มันจะติดมา แล้วอยากเปลี่ยนทำเหมือนเดิมครับ Element ครับ เลือกรูปที่ต้องการ อาจารย์ต้องการรูป อ่า ห้องประชุม meeting meeting hall อ่า มี happy meeting เนี่ยแหละลองดูสิ happy ขนาดไหน อ่า มีแต่ตัวโปรนะ ตัวโปรเยอะเลย อ่ะ เอารูปนี้แล้วกันครับ ลากใส่ครับ โป๊ะ นี่ เรียบร้อยครับ preview ครับ เห็นไหม มันก็จะมีการเคลื่อนไหวไปด้วย เนี่ย โดยที่เราไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เลยนะครับ มันใส่ให้อัตโนมัติ คราวนี้นอกจากใส่ภาพแล้วเนี่ย บางคนอยากแทรก แทรกรูป อ่า แทรกวิดีโอเข้ามาด้วย ทำยังไงครับ วิดีโอเนี่ย เราก็เหมือนเดิมครับ ไปที่ดีไซน์ก่อน เราอยากได้โทนเดียวกัน ฉะนั้นเราต้องใช้ที่มันมีความใกล้เคียงกันนะฮะ จะไปโดดไปในตัวอื่นเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลนิดนึงนะ อาจารย์ก็จะเลือกเอาสักตัวตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ วางเข้ามานะฮะ อันที่ไม่ใช้ลบออก เพราะอาจารย์จะใส่วิดีโอละนะฮะ อยากได้วิดีโอ อันที่เหลือลบไปครับไม่เอา วิดีโอก็ไม่ต้องไปหาโหลดดาวน์โหลดมาจาก YouTube นะฮะ มันจะผิดลิขสิทธิ์นะ เราใช้ประโยชน์จากตัว Canva เลย เอาแค่ลิงก์จาก YouTube แล้วเดี๋ยวมันมา play ในที่เรานะฮะ เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดเอง วิธีก็คือ อ่า มาที่ตรง อ่า ตรงแอปแล้วกันครับ มาที่แอปก็ได้ แอปข้างล่างตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวจะไม่เห็น นี่ตรงแอป มาที่แอปเสร็จปุ๊บ หมุนหา YouTube ครับ คลิก YouTube หนึ่งครั้งครับ เห็นไหมมันจะขึ้น YouTube มา เราอยากได้เรื่องอะไรล่ะ สมมุติว่าอาจารย์อยากได้เรื่องเกี่ยวกับโรงแรม วิดีโอเกี่ยวกับโรงแรม อ่า เป็นโรงแรมในประเทศไทยด้วย โอเค จัดไปครับ โรงแรมประเทศไทย Hotel Thailand Thailand Hotel อ่า มาแล้วครับ ภูเก็ต อยากได้ทำไงครับ ก็คลิกครับ มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ แล้วเราก็ อ่า ปรับมันครับ ขยายมัน โชว์ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ลอง preview ดู อ่า สำเร็จวิดีโอต้องขึ้นมาลักษณะแบบนี้ play ได้ครับ เนี่ย เรียบร้อย พอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ อ่า วิดีโอมาแล้ว อยากได้อะไรอีกครับ อ่า อยากได้ อ่า อยากได้กราฟ อยากได้กราฟสวยๆ ทำไงครับ โอเค ตัวนี้ อาจารย์จะ duplicate page มาก่อน เอาวิดีโอออก อาจารย์ต้องการแค่พื้นหลังเฉยๆนะฮะ กราฟเนี่ยให้มาตรง ตรงแอปเนี่ยนะครับ ตรงแอปจากนั้นให้หนูดูตรงนี้ครับ เนี่ย ชาร์ต คลิกเลยครับ คลิกชาร์ต อยากได้ชาร์ตอะไร เอาชาร์ต จริงๆอ่ะมันใช้เหมือนกันนะครับ วิธีการเนี่ยเหมือนกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูหนึ่งอันนะครับ แล้วที่เหลือเราจะทำเป็นเอง กด see all ไปก็ได้ครับ see all คือดูทั้งหมดเลย นะฮะ เนี่ยมันมีอยู่กี่อัน อาจารย์ต้องการตัวนี้ ก็คลิกครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บกราฟมันจะมาโผล่ในสไลด์เราเนี่ย เราขยับไปตรงไหนก็ได้ พร้อมกับเอฟเฟกต์ โดยที่อาจารย์ยังไม่เปลี่ยนข้อมูลนะ ยังไม่เปลี่ยนเลยครับ ลอง preview ดูเห็นไหม มันก็จะมีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อ่า กราฟวิ่งขึ้นวิ่งลงนะฮะ เราเปลี่ยนข้อมูลได้ตรงนี้นะครับ เราต้องการเท่าไหร่นะฮะ เช่น อาจารย์ต้องการ อ่า ตรงนี้เป็นปีแล้วกันครับ เป็นปี สองห้าหกสอง สองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ อ่า สองห้าหกหก โอเค ปั๊บ มันก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ คราวนี้มันมีทั้งหมดสามแท่งใช่ไหม อาจารย์ไม่ต้องการ อาจารย์ต้องการสองแท่ง ทำไงครับ ลบแท่งสามออกครับ อ่า ใส่จำนวนที่เราต้องการเข้าไปตรงนี้เลย จากศูนย์อาจารย์ใส่เป็นสิบเลย อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นสิบ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลของเราว่าเราจะนำเสนออะไรนะครับ อ่า โอเค กราฟมาแล้วนะฮะ อย่างอื่นอีก อ่า ทำอย่างอื่นอีกครับ duplicate page มาครับ ตรงนี้ลบไปนะฮะ อยากใส่ คิว อาร์ code อ่า อยากใส่ คิว อาร์ code อ่า แบบสแกนปุ๊บแล้วไปประเมินได้หรือว่าไปเล่นเกมได้ทำยังไงครับ มันจริงๆมันก็มีสองวิธีคือทำ คิว อาร์ code จากที่อื่น หรือว่าทำจาก Canva เลยก็ได้นะฮะ อ่า ถ้าอยากทำ คิว อาร์ code ก็มาที่แอปครับ อ่า เมนูแอปทางซ้ายมือนะ เราก็เลือกตัว คิว อาร์ code มาคลิกเข้าไปครับ เนี่ยมันจะถามหา ยู อาร์ แอล เรา จะเอา ยู อาร์ แอล จาก Google Site มาใส่ก็ได้ เป็นแบบประเมินก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นเว็บก็ได้ อาจารย์ใส่เป็นเว็บแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องเอา ยู อาร์ แอล มานะ โอเค โอเค เรียบร้อย กด generate ครับ คิว อาร์ code ก็มานะ เนี่ย เห็นไหมครับ มาแล้วครับ สแกนปุ๊บก็วิ่งเข้าเว็บเลย เห็นไหมครับ อ่า โอเค ลอง play ดู อ่า ลองย้อนสไลด์กลับไป อ่า ไปตรงกราฟ มาที่ตัว คิว อาร์ code นะครับ คราวนี้ คิว อาร์ code ที่เราใส่เข้ามาเนี่ย มันยังไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหม ถ้าอยากเติมเองทำไงครับ นี่มาตรงนี้เลย Animate กดไปที่ Animate เลือกเลยครับ เอาเมาส์แตะๆก็เห็นแล้ว เห็นไหม มันจะขึ้นมาลักษณะต่างๆ อ่า โอเคนะ ครับ มาแบบนี้ อ่าแต่นี้ก็เท่ดีอาจารย์ก็เลือกไปนะครับ โอเค มี คิว อาร์ code เสร็จ ชาร์จไปแล้ว แผนที่ อ่า แผนที่ก็ทำได้ครับ ก็ทำแบบนี้นะ แผนที่เนี่ยให้หนูมาเอาตรงนี้ อ่า ตรงแอปนะครับ แล้วก็หาคำว่า map เนี่ย เจอแล้ว map คลิกไปปั๊บนะฮะ มันจะขึ้น map ขึ้นมาให้เรา อ่า ใส่สถานที่เข้าไปครับ ตรงเนี้ย เอาเป็นมหาลัยก็ได้นะ อ่ะ มหาลัย อ่ะปั๊บ enter เข้าไปครับ อ่า มันขึ้นมาแล้ว map นี้เลยครับ นี่ครับ คลิกมาปุ๊บ มันก็มาเห็นไหมฮะ อ่า ซึ่ง map ตัวนี้มันก็ลิงก์กับ Google Map เลยนะ Google Map ทำงานยังไงมันทำงานอย่างนั้นเลยนะฮะ ซูมได้เห็นไหมครับ มาถอยหลังได้ เนี่ยก็ชัดเจนนะฮะ อ่า ไปดูต่อครับ นอกจากใส่ map แล้วทำอะไรได้อีก อ่า โอเคครับ เวลาที่เราจะเอาไป present อ่า ถ้า <coughs> ในกรณีที่มันไม่ใช่เครื่องเรานะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องเราเนี่ยเราสามารถล็อกอินได้อยู่แล้วนะครับ <coughs> ไม่น่าห่วงอะไรนะ อ่า ไม่น่าห่วงอะไร คราวนี้ถ้ามันเป็นเครื่องสาธารณะเนี่ย บางทีเราก็ไม่อยากล็อกอินถูกต้องไหม อ่า เราสามารถใช้เป็น ยู อาร์ แอล เฉยๆก็ได้นะครับ ยู อาร์ แอล ที่ไม่จำเป็นต้องมีการล็อกอินนะครับ ให้หนูมาที่เมนูแชร์ครับ แชร์ปุ๊บจากนั้นเลือกไปที่เว็บไซต์ อ่า เว็บไซต์ตรงนี้ครับ Open Website อ่า เห็นไหม เราจะได้มาแล้วครับ นี่ครับ ยู อาร์ แอล ตรงนี้แหละ Copy ไปนะครับ ใส่ใน Notepad ไว้ก็ได้ครับ อ่า เวลาเอาไปเปิดเครื่องอื่นนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า Canva เนี่ย เวลา Present เนี่ย มันต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ มันต้องมีอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวจะลองเอาโค้ดเมื่อกี้แล้วกันไปลองเปิดกับเบราว์เซอร์อื่นที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ เดี๋ยวจะเปิดกับ Firefox แล้วกันนะ Firefox อ่าแบบไม่ได้ล็อกอินเลยนะ เพียวๆมาเลย โอเค วางไปปึ๊บอ่าเห็นไหมฮะ มันก็ขึ้นมาแบบนี้เลย เห็นไหมครับ <coughs> กด Present ได้เหมือนเดิม เห็นไหมครับ อ่า เอฟเฟกต์ติดเหมือนเดิมนะครับ โอเค อ่า หรือ หรือว่าถ้าเกิดเราใช้โน้ตบุ๊กตัวเองนะครับ ใช้โน้ตบุ๊กตัวเองเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เราล็อกอินใน Canva คาไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็สามารถกด Present ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ กด Present ไปเลยแบบนี้ก็ได้ครับ มีค่าเท่ากันนะครับ มีค่าเท่ากันกับกดตัวลูกศรข้างล่างตรงนี้นะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าเราไป Present แล้วที่นั่นไม่มีอินเทอร์เน็ตครับแล้วก็ไม่สามารถเชื่อมต่อเน็ตได้มีแต่ PowerPoint เราสามารถเตรียมตัว Canva ตัวนี้ไปทั้งแบบ PowerPoint ด้วยก็ได้ หรือเป็น Canva ด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น PowerPoint เนี่ย เมื่อเราทำการดาวน์โหลด PowerPoint จากตรงนี้ มันจะไม่ติดเอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์มันจะไม่มาด้วย วิดีโอจะไม่มาด้วย ถ้าเราไม่ได้เชื่อมเน็ต อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อาจารย์จะลองดาวน์โหลดออกมาดู อ่ะดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มีเป็นแบบ พี ดี เอฟ เห็นไหมครับ อ่า เป็นแบบ พี ดี เอฟ หรืออยากได้เป็นแบบนี้ครับ พี พี ที เอ็กซ์ อ่า เป็น PowerPoint ก็ได้ครับ กดดาวน์โหลดครับ นี่ อ่าโอเคครับปั๊บ อ่าเห็นไหมเสร็จแล้วก็เป็น PowerPoint สามารถเอาไป present ได้เห็นไหมแต่ว่าจะลอง play ให้ดูแล้วกันนะครับว่า เอฟเฟกต์มันไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะนิ่งๆแบบนี้แหละ มันจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์ยกเว้นวิดีโอนะแต่ว่าบังเอิญอาจารย์เชื่อมเน็ตไว้ไงฮะ มันก็เลยยัง play ได้นะฮะ อ่าโอเค กราฟก็ไม่ขึ้นเด้งๆนะครับ คิว อาร์ code ก็ไม่ขึ้นเด้งๆนะครับอ่าโอเคนะครับน่าจะพอที่จะทำ Can อ่า Presentation จาก Canva ได้แล้วนะฮะฉบับคนรวบรัดนะครับ อ่าโอเคนะครับผมสวัสดีครับ